ชื่อนางสาวปวริศา ภาระพันธ์ เลขที่ 33 Section 6101 บทที่ 4 พฤติกรรมผู้บริโภค พฤติกรรมผู้บริโภคหมายถึงกระบวนการตัดสินใจ ซึ่งจะเป็นการปฏิบัติของแต่ละบุคคลที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการซื้อและการใช้สินค้า ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภค 1. ประโยชน์ต่อการจัดการหรือการบริการการตลาด 2. ประโยชน์ที่สามารถชี้แนวทางไปสู่โอกาสการตลาดใหม่ๆ ประโยชน์ต่อการเลือกส่วนแบ่งการตลาด 4. ประโยชน์ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านกลยุทธ์ 5. ประโยชน์ของการปรับปรุงกิจการร้านค้าปลีก ปัจจัยภายในที่ก่อขึ้นระหว่างพฤติกรรมต่างๆในลักษณะของส่วนบุคคล 1. การจูงใจ 2. การรับรู้ 3. การเรียนรู้ 4. บุคลิก 3 5 ทัศนคติ